ปีปตองปตอเชื่อชว่าตัวตัวนี้ฮะ
两个你啊？
大家你不拍我
阿妈你有吗？
哦，
啊？
我我我六我六，
我娘怕你听。你来抽地的啦我，
这么多，这么多，
侬妈莫个啥东西？
我瞧也晒带了点，喂，มันใส่ไม่ได้อะลง我提住。
做不行呀，这个天呐，你讲喏，你靠，
家放天数了，
哦，你靠天呐，就讲了，
这什么抓放天哦？我别放个门放个
哎，
นี่ผมมีผมมีข้อสงสัยครับแล้วครับ นี่คืออย่างครับผม
เขาดูกับดูไกว่าปีนี้เนี่ยเป็นจะได้ดีก็ไม่ดีเจ้า
เอาดูกัน ปีนี้ทั้งปีเลย
อ๋อ
ทั้งปีเจ้า
ปีมังกร
ทั้งปี
เจ้า
ปีนี้
อ๋อ
มีโชคลาภก็อ่ะมีเรื่องอะไรยัง
เหมือนคล้ายๆเสียงไทย
เจ้ามีเรื่องอะไรยังเนี่ย
อ๋อเพิ่นดูก่อนจะได้ใจใจใจ
ข้าไก่ข้าไก่ไปเลี้ยงสัตว์เจ้าเจ้า
ฆ่าไก่ไปเลี้ยงสันเจ้าแล้วกระดูกกระดูกนี่ตี
เจ้า พอต้มแล้วก็แกะมาดูติติติสะโพกติตะไนเจ้า
อ๋อสะโพก
เจ้า
แล้วเพิ่นดูก่อนจะได้ครับว่าโจกดีหรือบ่ดีเนี่ยครับ อ่า เอาละครับเป็น
เดี๋ยวตีเนี่ยพอดูแบบนู้นแบบว่า
啊，把么那块呀，我把呀，他妈他妈来他妈来，啊，把么那块呀，还块
家不是。
加了这个，你加西不做你有啊？这个把么呢？
他说讲话说话怕过的。
เป็นการเสี่ยงทายนะครับเป็นคล้ายๆกับ
加你这个，你跑到天哪里？
เสี่ยงทายว่าปีนี้ ทั้งปีโจกจะดีหรือบ่ดีนะฮะให้
就嘛进摸不下来算嘛嘛，
ดูตีการเสี่ยงทายจากกระดูกไก่ที่นำไปไหว้เจ้านะฮะ
你给我。
这个这种人来哈天哪就跑到。
这这个伢没得，啊，出来也这个大不来，
哦，我把哦哦妈给了哦把了。
哦，把那些。
我连十七块花了不得。
这个。
น้อยง่ายๆคือบ่ตี
妈，
บ่ตีมันขับรถอะ
嗯，到了嘛了嘛闹呀。
ขับรถขับรถดีๆมั่งเด้อ
ใช่ดูดูดวงก็อย่างนี้แหละ
เออ
ว่าพยายามห้ามจับรถ
ขับรถ พยายามพยายามนะจับรถ
大他家大西走要路，
ต้องตั้งสติ
哦就
ตั้งสติให้ดี
不把对呢。
นะ
ว่าแพ้
และอีกอย่างหนึ่ง
อันเนี้ย
ว่าไม่ไม่อ้วนนอนอยู่ที่บ้านน่ะ ว่าจะพูดปอก
一多弄哎，
เออ เนี่ย
就怕多弄了。
แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้คือ ตัวนี้แหละ
啊，如何个吗？
ถ้าเราได้เสียเงินก็เสียเงินตัวนี้
嗯，啊，如何个吗？
นะ ตัวนี้
我ที่现在家两个。
อืม แล้วก็ตัวนี้นี่คือ
就得现在叫来，得现在。
แน่นอน เพราะมันจะมัน
มาเธอมา
จะพ่นปีนี้พ่นพ่นหัวเนาะ
เออ
เนี่ยเนาะ
นะคนเท่าน่ะ
เธอมาให้ควาถึงมาตีมา
บอแล้วมันต้องยากเลย
嘉兴还有啊，嘉兴啊，嘉兴搞个攻击。
他招不做有样，
อ่า
不是，这个嘛，你俩旅游是吧？
เนี่ย คนเออเนี่ยหลุยหมด
他来他来兵把上我那个，
เออ
我旅游来是吧？
มันบอกว่าคนท่อน่ะมันจะ
没事的嘛，没事的都是
ดูแลให้เปิ่นดีๆหน่อย
อื
อ่า
ม
คนท่อพ่อมันเปิ่นนอนติดเตียง
ครับ
อายุแปดสิบเก้าสิบแล้วเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ กว่าเปิ่นจะ สิ่งบุญหรือว่าอะไร
อืม
ว่ามันว่าสามารถระบุได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ ครับ
ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อื
อ่ะ
ม
เนี่ย
อ๋อ นี่ค่อนข้าง
ดีอยู่ แต่มันนี่
อันนี้นี่เขาว่าขาถ้าตะพี่อันเขาว่าหัว
เออ
นะฮะ
ถ้าหาเดินทางไกลถ้าบ่บ่มีหัวบ่มีขาเขาบ่ไปเขาบ่ไปบ่ได้บ่
ก็ว่า
อืม
ดี
เออ
อ๋อ
ถ้ามีขาบ่มีหัวบ่มีที่พึ่ง
เออ
อืม
ถ้าไปได้ก็ได้ถ้าไปบ่ได้ก็บ่รอดไปบ่รอดมีใครช่วย
เออ เออ เออ
ครับ
ถ้าบ่มีนี่อันหนึ่งนะ
อ่าฮะ
อันนี้นี่คือเขา
เออ
และอันที่สองครับแล้วครับ
อ่ะที่ตรงว่าบ่ใช่คนที่เขาเนี่ย
อ่ะ
และแหมแหมอันหนึ่งแล้วครับ อัน
แต่ตัวเนี้ย
อันนี้นี่อันนี้นี่คิดว่าฟังเปิ้น
ถ้า
อืม
เปิ้ลหรือว่าฟันผี
ฟังผีเจ้า
นะ
อ๋อ
แต่มาทางขวานี่คือของ
อันนี้เนี่ยเกี่ยวบ้านเฮาอันนี้เนี่ยเกี่ยวบ้านเปิ้น
เออ
เกี่ยวแล้วอันนี้บ่เกี่ยวแล้ว
อ๋อ ครับ
อันนี้คือปีละข้าง
ครับ
อันนี้คือประเพณีปีละข้างเอามาดูอันนี้คุ้มได้ปีหนึ่ง
กลุ่มปีหนึ่ง
ถ้าว่าเออ
ถ้าว่าในบ้านเฮามีคนบ่สบายอันนี้
โอ้โหเอาเนี่ยมาก่อน อันนี้มาเออขจายทำเลยตัวเนี้ย
อันนี้หัวทั้งหัวมันนอนอีน่ะ
เอาเอาเอาจาน
อืม
จะได้ก็บ่ฟื้นละ
มาเอาเข้าสอง
อื
จะได้ก็
สองกำ
ม
เลี้ยงผีจะได้ก็บ่ได้จะได้ก็ตาย
แล้วก็แก้วสองใบเอา
ครับ
ถ้ามันนอนอีน่ะนี่มันนอนอีน่ะ
น้ำใส่ แล้วธูปสี่ดอก
ฮะ
จะได้ก็บ่ได้
อืม
เออเอา
เจ้า
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ อ่า เป็นเกร็ดความรู้นะครับ ความเชื่อ เป็นการเสี่ยงทายนะ ดูดวงปีต่อปีเลยนะฮะ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรอย่างสำคัญสำคัญเกิดขึ้นฟังฮือระมัดระวังตัว การดูเหตุการณ์ล่วงหน้านี่ก็เป็นการระมัดระวังนะฮะ อ่า หรือว่าดูแล้วฮือระมัดระวังว่าจะเจอข้ออะไรอย่างจะได้ช่วยป้องกันได้นะฮะ
เอาคนนี้แข่งขันข้างล่างนู้นน่ะ
เดี๋ยวหลังจากเต้นกันสักพักหนึ่งนะฮะปหลวงบอกว่าจะมีการเข้าไปรดน้ำดำหัวกันในบ้านตัวนะ ก็การแสดงต่างๆก็จะพัก แล้วก็รดน้ำดำหัวเป็นพิธีดั้งเดิมเลยนะครับ อืม เดี๋ยว ถ้าเข้าไปในบ้านปหลวงเขาก็ดูกันกำว่าอันพิธีเปิ้นจะมีอะไรอย่างพ้อง ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง โอกาสที่จะได้หันแบบนี้นี่หาได้ยากครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม